ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่ช่อง AHLEXTH นะอยู่ในเกม Zone4 Extreme เช่นเคยครับผมทุกคนเปิดคลิปแบบกระทันหันอีกแล้วครับผมเที่ยง 59 ชิบหายแล้วขอโทษขออภัยในคำหยาบนะทุกคนเดี๋ยวเราต้องรีบซื้อเบ็ดก่อนเลยอันดับแรกเป็นคลิปนี้เป็นเบ็ด2หัวนะย้ำนะครับผมเป็นเบ็ด2หัวแล้วก็ rate เหมือนเดิมครับเดี๋ยวซื้อมาก่อน10อัน351บาทนะครับผม ยืนยันปุยเดี๋ยวเข้าไปที่ไชน่าครับ rate เดิมเลยนะครับผมทุกคนเป็นบ่าย2เนาะถึงไม่ใช่ดิบ่ายโมงถึงบ่าย2แล้วก็2ทุ่มถึง3ทุ่มนะครับวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะทุกคนรีบมาตกรีบมาขุดกันนะครับผมเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้คลิปที่แล้วผมก็ลงสว่านคู่ไปนะครับ10ชั่วโมงเนาะเดี๋ยวมาลองคลิปนี้กันบ้างครับผมทุกคนว่าเราจะได้อะไรมาบ้างเนาะเงินมีอยู่ 35,000 นะครับแล้วก็เวล28 EXP 86นะครับผมตามนี้เลยของในกระโปรงกระเป๋าก็ไม่มีนะครับผมมีแก้วขาวบวก8นะครับมีของแค่นี้นะครับแล้วก็สำหรับเซตคาวบอยนะตอนนี้ผมก็ได้ซื้อมาแล้วเรียบร้อยนะครับซื้อมาแล้วครบเลยนะสำหรับเซตคาวบอยนะเดี๋ยวรอชมได้เลยครับผมเป็นสายหักนะครับอ่ะเดี๋ยวไปรอดูคลิปหน้าแล้วกันนะเดี๋ยวคลิปนี้มาดูนะผมว่า rate drop คูณ2เนี่ยบ่ายโมงถึงบ่าย2แล้วก็2ทุ่มถึง3ทุ่มเนี่ยตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงตรงเลยนะครับผมเปิดคลิปมาเลย <laughs> แบบกระทันหันมากนะเพิ่งออกมาเพิ่งไปข้างนอกมาแล้วนึกได้ว่าบ่ายโมงมันมีไอ้นี่นะผมต้องทำคลิปเนาะ <laughs> ลืมเลยครับผมว่าจะทำไว้ตั้งแต่เที่ยงแล้วแหละนะครับทุกคนออกไปข้างนอกมาครับผมไปซื้อกับข้าวนะหิวข้าวลืมเลยครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า10ชั่วโมงเบ็ดคู่ของเราเนี่ยมันจะได้อะไรกันบ้างนะครับผมทุกคน351บาทนะครับผมถูกกว่าสว่านประมาณ400บาทประมาณ100บาทนะสว่านมันเท่าไหร่วะ441บาทใช่ไหมถูกกว่าสว่านก็ประมาณ90บาทประมาณนั้นเดี๋ยวเรามาดูกัน351บาทเราจะได้อะไรสักแค่ไหนมาแล้วครับผมเงิน 1,000 บาทครับผมสำหรับตกไปทั้งหมด2นาทีแล้วเราได้ตังค์มาทั้งหมด 1,000 บาทครับไม่รู้ว่าจะคุ้มหรือเปล่านะยิ่งตกแบบว่ายิ่งยืนตกนานน่ะยิ่งได้ของดีนะเท่าที่ผมแบบว่าดูจากสว่านนะถ้าเราไปขยับบ่อยๆอ่ะมันจะได้ของไม่ค่อยดีเว้ยตอนผมขุดสว่านคลิปเมื่อวานนะผมขยับ ขุด1ชั่วโมงปุ๊บแล้วผมขยับเนี่ยมันจะไม่ได้ของดีเท่าไหร่นะพอผมไม่ขยับเลย 3-4 ชั่วโมงติดอ่ะผมได้ลูกแก้วส้มนะครับได้เงิน 500,000 นะครับแล้วก็ได้หลังทอนนะหลังหนามนะครับอันนี้คือแบบต้องยืนนานๆเลยห้ามเปลี่ยนที่เลยอันนี้แนะนำครับแล้วก็ขุดตามที่น้อยๆอ่ะดีสุดแล้วผมว่านะขุดแบบแอบๆหน่อยอ่ะนะถ้าเป็นขุดแต่ว่าถ้าตกปลาเนี่ยน่าจะแอบไม่ได้นะครับผมเพราะว่ามันมีแค่10 town นะครับสำหรับ ไชน่านะครับมีแค่10เซิร์ฟเท่านั้นนะครับไม่รู้ว่าจะไปแอบตรงไหนเนาะไม่เหมือนโซน6นะโซน6มีตั้ง50เซิร์ฟเลยนะ เราจะไปแอบขุดไหนก็ได้นะครับแบบว่าตรงที่คนน้อยๆอะไรเงี้ยนะครับผมไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวหรือเปล่านะแต่ผมมองว่ามันเป็น trick เล็กๆเลยนะครับทุกคนอ่ะโอเคครับผม10ชั่วโมงครับผมสำหรับเบ็ดนะถึง5ทุ่มเหมือนเดิมครับเกมนี้ผมว่าจะขุดไว้ตั้งแต่ 11โมงครึ่งแล้วแหละนะครับผมมันจะเสร็จประมาณ3ทุ่มครึ่งพอดีแล้วผมก็ลืมเลยครับผมตัดคลิปแล้วผมเพิ่งลงคลิปไปตอนเที่ยงอ่ะเที่ยงครึ่งนี่เองนะครับคลิปสว่านคลิปเมื่อวานนะครับ ผมเพิ่งลงไปอะคลิปที่ทำเมื่อวานอะนะครับ rate drop คูณ2อะสว่านนะครับผมเพิ่งลงไปตอนเที่ยงครึ่งเลยตอนนี้บ่ายโมงเพิ่งลงไปครึ่งชั่วโมงที่แล้วนะครับเข้าไปดูกันได้นะอ่ะเดี๋ยวเจอกันหลังจาก10ชั่วโมงข้างหน้าครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้ของดีอะไรมาบ้างนะครับผมเราจะได้ปลาฉลามกี่ตัวนะแล้วก็มีสุ่มแก้วบวก7บวก8บวก9เนาะถ้าได้บวก8ถ้าได้บวก9มาแล้วสุ่มได้ลูกแก้วขาวเนี่ยก็จะขายได้ตังค์อีกทีหนึ่งนะลูกแก้วขาวบวก9ก็ลูกละ50บาทนะครับผม ประมาณนั้นโอเคทุกคนไม่พูดมากแล้ว เดี๋ยวปล่อยยาวๆไปเลยนะครับผมปล่อยยาวๆไปสักชั่วโมง2ชั่วโมงนะเดี๋ยวค่อยเร่งความเร็วเอานะครับ แล้วก็ไปเจอกันหลังจากที่ตกปลาเสร็จ10ชั่วโมงครับผมไปทุกคนเจอกันครับ สำหรับใครนะครับผมที่กำลังมองหาบัตร ID เติมเกมนะครับผมบัตรเติมเกมก็เข้ามาที่เว็บนี้เลยนะครับผมผมเติมไปแล้วนะครับถูกที่สุดเลยนะครับเป็นเว็บที่ถูกที่สุดรับรองรับประกันได้เลยครับผมอันดับแรกครับผมคลิกเข้ามาที่ลิงก์นี้เลยนะครับผมเติมเครดิตเดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะทุกคนในลิงก์นี้เลยนะครับผมทุกคนกดเข้าไปครับผมแล้วก็จะมาหน้าเติมเครดิตครับผมมันจะมี True Money Wallet นะครับผมแล้วก็โอนเป็นพร้อมเพย์นะครับผมระบุจำนวนเงินนะครับผมเราจะเติมเท่าไหร่ครับผมผมใส่ไปเลยครับ 1,000 ครับทุกคนแล้วก็กดยืนยันการทำรายการครับโอเค Success แล้วก็สแกน QR Code นะครับผมตรงนี้เลยนะครับ 1,046 บาทนะครับ 1,046 บาทครับผมพอสแกนเสร็จนะครับผมเราจะได้เครดิตตรงนี้นะครับเราได้เครดิตตรงนี้เป็นประมาณ 1,000 นะครับประมาณ 1,000 นะครับแล้วก็เรากดมาหน้าหลักครับทุกคนแล้วก็กดบัตรเติมเกมครับแล้วก็เราเลือกนะครับผมเป็นเลเซอร์นะครับทุกคนเราเลือกเป็นเลเซอร์นะกดเลเซอร์ครับ เราเลือกบัตร 1,000 เนี่ยเห็นไหม 1,000 เราเติมเข้าไป 1,000 เมื่อกี้เราจะได้ส่วนลดนะครับผมเป็น 920 บาทเท่านั้นนะครับผมจาก 1,000 นะครับลดไป 80 บาทเลยนะทุกคนกดครับผมกดเข้าไปครับมันจะขึ้นเครื่องหมายถูกแบบนี้ครับผมกดยืนยันการทำรายการนะครับโอเคพอขึ้นแล้วนะครับผมเรากดตรงนี้ครับตรงกล่องจดหมายครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมวงเล็บไว้ให้นะครับผมเครดิต30 บาทเราเหลือ30 บาทเนาะแล้วก็กดตรงกล่องจดหมายครับผมกดไปเลข1นะครับ กดปุ๊บโอเคทุกคนพอเรากดเข้ามากล่องจดหมายใช่ไหมมันจะเด้งมาหน้านี้นะครับผมแล้วก็ให้เราเลือกหัวข้อที่2นะครับผมตรงนี้เลยบัตรเติมเงินโปรโมชั่นนะครับที่เราซื้อไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เราก็เอาโค้ชนะครับผมไปเติมนะครับเอาโค้ชตรงนี้เลยนะครับผมไปเติมนะครับที่หน้าเว็บเกมนะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าหน้าเว็บเกมนะครับ Top up เติมเงินครับผม Login ID ให้ถูกนะครับผมแล้วก็ใช้บัตรเลเซอร์นะครับก็คือ Go นะครับอันนี้เลยนะครับกดเข้าไปครับอันใต้QR code เลยนะทุกคน กดเข้ามาครับผมแล้วก็ใส่ serial แล้วก็ PIN เข้าไปนะครับ แล้วก็ไปคัดลอกตรงนี้เลยนะครับ serial ปั๊บใส่ serial ไปแล้วก็ PIN ครับคัดลอกไปแล้วก็ Ctrl V ครับแล้วก็ Submit ครับผมกดไปแล้วก็รอนิดนึงนะครับผมมันหมุนอยู่ระบบกำลังแบบว่าตรวจสอบอยู่นะครับแล้วก็ทำรายการเติมเงินสำเร็จนะครับผมได้บัตร H Road เนาะตามโปรโมชั่นนะครับผมแล้วก็มีใบบวก20อันนะแพ็คยาแพ็คมานานะครับอีก1อันนะครับผมตามนี้ครับผมที่เราเติมไปเมื่อกี้นะครับผม 1,000 บาทนะแต่เราได้ส่วนลดครับทุกคนตามนี้นะเราได้ส่วนลดครับตามนี้นะที่เราเติม 1,000 บาทเนี่ยเราจะเสียไปแค่ 920 บาทนะครับเราได้ส่วนลด 80 บาทเลยนะทุกคนเว็บที่เติมเกมผมแนะนำเว็บนี้เลยนะครับ โอเคครับผมทุกคนก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับตกปลาเบ็ดคู่นะครับผม10 ชั่วโมงของเรานะครับลงทุนไปทั้งหมดเท่าไหร่วะ351 บาทใช่ไหมจำไม่ได้เดี๋ยวดูแป๊บนึง10 อันนะโอเค351 บาทของเราก็ได้ของมาตามนี้เลยนะครับผมซึ่ง M นี้ไม่ใช่ว่าผมตกได้ทั้งหมดนะทุกคนก็ผมได้ขายของได้นะครับผมลูกแก้วอันนี้ก็ไม่เกี่ยวเนาะลูกแก้วพวกนี้ไม่เกี่ยวนะครับมันจะมีแค่ช่อง stuff เท่านั้นนะที่เราได้มานะครับไม่มีฉลามโผล่มาเลยครับทุกคน10 ชั่วโมงที่เราเสียไปครับได้ตังมาราวๆผมตอนแรกผมมีอยู่ 30,000นะครับแล้วก็โยก M มาจากอีกตัวหนึ่ง2 ล้าน 2 ล้าน 3 แสน2.3 M นะครับสรุปเราได้ M มาประมาณ 700K นะทุกคน10 ชั่วโมงครับได้ M ประมาณ 700K ครับส่วนเบ็ดไม่มีเวลนะทุกคนเบ็ดไม่มีเวลนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 ทุ่ม 4 นาทีเนาะเราก็ตกเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้ตังค์มาทั้งหมด 700K นะครับผมแล้วก็ได้ยาง134 อันนะครับอันนี้อันละ3เท่าไหร่วะ 3,000 นะครับปลาส้ม 3,000 นะครับแล้วก็หอยอีก 3,000 นะได้มาทั้งหมด209 อันนะครับก็คูณไป 3,000 เท่ากับ 600,000 เอ้ย 627,000 นะบวกอีก 700,000 เป็น 1,300,000 นะทุกคน 1.3M แล้วครับผมตอนนี้เฉพาะหอยปลายางนะครับผมก็เป็นรวมกับเงิน M ที่เราได้มาเนาะ 700K ก็เป็น 1,300,000 แล้วนะครับผมตอนนี้แล้วก็อะไรอีกวะที่ได้มาอีกทูน่านี้ได้น้อยมากนะได้ตัวเดียวด้วยนะทูน่านะครับแล้วก็ปลาแม็กอีก2ตัวนะอันนี้ตีไปอีกให้มันครบเลยแล้วกันนะเมื่อกี้ได้ประมาณ 1,320,000 กว่านะครับก็แล้วก็บวกอันเดิมอีกผมไม่ได้บวกปลายมันเข้าไปนะบวก2ตัวนี้เข้าไปอีกสัก10 บาทแล้วกันนะ 1,400,000 แล้วกันนะตีไปประมาณนั้นนะผมแล้วก็ ลูกแก้วครับผมบวก7เนี่ยขายได้ประมาณ 20,000 บาทนะได้14อันครับก็ตก 280,000 นะทุกคน 280,000 บวกอีก 1,400,000 ครับเท่ากับ 1,680,000 ครับทุกคนแล้วก็บวก8เนี่ยขายได้ประมาณ 60,000 นะครับ 50,000 ดิ 60,000 แพงไปครับแล้วก็ได้7อันทั้งหมด 420,000 นะครับบวกอีกกับ 1,600,000 อุ้ย 2,100,000 แล้วนะครับผมตอนนี้ทุกคน 2,100,000 ครับแล้วก็บวก9เนี่ยขายได้ประมาณ 150K นะ2อันก็300,000 นะเป็น 2.4M ครับผมทุกคนอ่ะราวๆนั้นนะครับผม 2.4M ครับโข่งนี่ไม่แน่ใจว่าได้มากี่อันนะไม่นับแล้วกันนะครับก็ปัดข้ามไป EXP ไม่ได้เนาะเพราะว่าเบ็ดไม่มี EXP ครับได้มาประมาณ 2.4M นะถ้าเอาทั้งหมดไปขายนะครับทุกคน 2.4M ก็ประมาณ240 บาทนะเราก็ขาดทุนไปทั้งหมด110 บาทนะครับผมประมาณนั้นนะขาดทุนไปประมาณ110 บาทนะครับผมแต่ถ้าเราเปิดได้ลูกแก้วขาวลูกแก้วเหลืองนะครับผมสำหรับสุ่มนะครับสุ่มบวก7บวก8บวก9นะเราจะได้กำไรเพิ่มเข้าไปอีกนะครับทุกคนเราจะได้กำไรเยอะกว่าเดิมเลยเนี่ยอย่างเช่นลูกแก้วขาวบวก9เนี่ยขายได้ลูกประมาณ 50-60 บาทนะครับผมลูกแก้วขาวบวก8นะครับขายได้ประมาณ15 บาทนะครับผมบวก8นะครับส่วนบวก7น่าจะขายได้ประมาณ 7-8 บาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเปิดไปเลยแล้วกันนะทุกคน เนี่ยสีน้ำเงินน่าจะขายยากหน่อยครับเนี่ยสีขาวได้มาแล้วครับผม7 บาทเดี๋ยวคูณไปก่อนนะ เอาเฉพาะสีขาวสีเหลืองนะสีเหลืองขายได้สัก5 บาทแล้วกันนะทุกคนอ่ะ12 บาทครับ พวกนี้ไม่ขอยังไม่นับแล้วกันนะไอ้พวกนี้ขายน่าจะขายยากครับส้มขาวเหลืองอ่ะนะครับที่ขายได้นะน้ำเงินก็ขายยากอยู่เหมือนกันน่าจะเป็นบวก8บวก9นะถ้าจะขายง่ายๆหน่อยนะถ้าเป็นน้ำเงินนะ โอ้โห แต่ละอันแต่ละดอกชิบหายแล้ว เปิดได้ไม่คุ้มไม่คุ้มเลยครับทุกคน ออกสีอะไรไม่รู้อันนี้ก็น่าจะขายได้อยู่แหละนะครับ ประมาณ3 บาทนะเป็น15 บาทแล้วกันครับ ตอนนี้คือขาดทุนเลยครับถ้าเราเอามาเปิดเองนะ โอเคอันนี้น่าจะประมาณสัก3 บาทเหมือนกันนะตีไปเท่าลูกแก้วสีน้ำเงินนะครับผม3 บาทนะครับเป็น18 บาทนะครับทุกคน โอ้โหบวก9สีขาวมา จัดไปโอ้โห ไวโอเลตพะนะโอ้โห สีม่วงไวโอเลตหมดเลยครับไม่คุ้มอะไรเลยครับทุกคนโอเคตามนี้แหละนะไม่ได้มีว่าอะไรเวอร์วังเลยนะถ้าเรามาเปิดเองก็ตามที่เห็นในคลิปเลยครับผมทุกคนไม่คุ้มเลยครับถ้าเอาไปขายก็ได้ตังค์เยอะนะครับได้ตังค์240 บาทก็ขาดทุนไปแค่110 บาทเท่านั้นนะครับผมถ้าซื้อนอกก็มันอันละประมาณเท่าไหร่วะ10 อันก็250 บาทเนาะถ้าซื้อนอกอาจจะ240 บาทด้วยซ้ำนะเราอาจจะไม่ได้ขาดทุนเยอะกว่าที่เราเติมซื้อเองนะครับผมทุกคนผมมี cash อยู่แล้วเนาะก็เลยแบบว่าเติมซื้อเองก็ตามนั้นนะ rate คูณ2ไม่รู้ว่าคูณ2จากอะไรนะ <laughs> เท่าที่ขุดมา2วันเนี่ยวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะผมสำหรับปรับ rate คูณ2นะ rate ขุดเจาะแล้วก็ rate ตกปลานะครับก็ผมยังมองว่ามันเหมือนไม่ได้คูณอะไรเข้าไปเลยอ่ะเหมือนแบบคูณจาก100เซนเป็น200เซนอะไรประมาณเนี้ยคูณจาก EXP 200เป็น500อะไรเงี้ยนะครับมันไม่ได้มีอะไรที่แบบว่า drop ง่ายขึ้นเลยนะครับก็เปอร์เซ็นต์ drop น่าจะเท่าเดิมนะทุกคนตามนั้นแหละนะครับผมส่วนใครมีความคิดเห็นอย่างไรกับ rate drop ของ เบ็ดนะครับผม ก็คอมเมนต์มาได้นะเท่าที่ผมตกมาเนี่ยตั้งแต่คลิปเซิร์ฟเปิดแรกๆอะผมลงไปอยู่นะตั้งแต่คลิปนั้นเลยนะผมได้ฉลามตัวแรกและตัวเดียวและตัวสุดท้ายที่ผมได้เลยหลังจากนั้นที่ผมตกปลามาเนี่ยจนวันนี้วันที่21แล้วเปิดเซิร์ฟตั้งแต่วันที่3เนาะผมได้แค่ฉลามตัวเดียวนะผมตกปลามาเนี่ยทุกคนคิดดูไม่รู้ว่ากี่ชั่วโมงแล้วนะครับแล้วก็สว่านนี้ยังพอได้นะเพราะว่าผมขุดได้หลายอย่างมากเลยนะครับก็ถือว่าไม่ได้เกลือเท่าเบ็ดอะนะครับคือเบ็ดนี่เกลือมากนะครับโอเคตามนี้แล้วกันนะผมใครมีความคิดเห็นอย่างไรสำหรับเบ็ดคู่ของเรานะครับกับ rate drop ที่มันแบบเป็นแบบเนี้ยนะครับผมใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาได้แล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ถ้าใครชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยแล้วกันนะผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปต่อๆไปด้วยนะสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับผมเช่นเคยครับต้องลาให้ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้ว